วันนี้นะครับ ผมได้ทำการซื้อ เขาเรียกว่าบะหมี่นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ โชสเพปเปอร์นะครับ เขาบอกว่ารสพริกชนิดเผ็ดมากนะครับ นะครับ ซองใหญ่มันจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับ หนึ่งซองใหญ่เนี่ย จะมีอยู่ประมาณนะครับ ห้าซองเล็กนะครับ เนี่ยหนึ่งแพ็คเนี่ยจะมีอยู่ห้าซองเล็กนะครับ ซองเล็กเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ การปรุงก็ง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นบะหมี่ตัวหนึ่งที่มีความเผ็ดจัดจ้านครับติดปาก และผมเคยกินมาแล้วนะครับมันอร่อยนะครับเลยเอามาให้ สมาชิกนะครับในเพจนะครับหรือผู้ติดตามดูนะครับเผื่อไปลองชิมนะครับ อันนี้ทำง่ายๆนะครับก็คือผมจะใช้ น้ำต้มในไมโครเวฟเลย แล้วเอาบะหมี่เนี่ยเข้าไปแช่เลยนะครับทีเนี้ยมันเริ่มมันเริ่มนุ่มแล้วก็เอาเทน้ำทิ้งนะครับและพริกของเขาเนี่ยจะมีจะมีอยู่หนึ่งซองใหญ่ประมาณแค่นี้นะครับ สีดำๆนะครับดำๆแดงๆนะครับบีบเข้าไปเลยนะครับแล้วคนนะครับคนให้ทั่วนะครับ พอเราคนให้ทั่วนะครับนะเพิ่มแสงก่อนนะครับตะกี้ลืมเปิดแสงนะครับ นี่คือซองเขาซองเล็กนะครับนี่ซองเล็ก นี่ซองใหญ่หนึ่งซองใหญ่ก็อย่างที่ผมบอกไปก็มีอยู่ ห้าซองเล็กก็คือซองนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยหลังจากที่เราลวกแล้วนะครับเขาเป็นเส้นสีดำๆนะครับ เหนียวเหนียว นี่มันเป็นบะหมี่แห้งนะครับตัวนี้ ทำสไตล์บะหมี่แห้งนะครับ อันเนี้ย หลังจากที่เราลวกแล้วนะครับเราทำเป็นหมี่แห้งแล้วก็ใส่พริกเรียบร้อยนะครับตัวนี้ผมเคยชิมแล้วหนึ่งครั้งแล้วเลยมารีวิวให้ดูนะครับคือหลังจากที่เรากินปุ๊บ เส้นเขาจะเหนียวนุ่มมาก แล้วอร่อยนะครับตัวนี้ยอมรับว่าอร่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากความอร่อยก็คือ ความเผ็ดนะครับตะกี้ผมชิมไปหนึ่งคำคือ มันเผ็ด ติดปากนะครับตั้งแต่คำแรกที่กินเลยนะครับ คือเผ็ดโหดนะครับ แค่ช้อนเดียวเลยแกลองชิมไปนะก็คือเผ็ดเนี่ย ติดปากติดลิ้นเลยนะครับแล้ววันนั้นผมกินกับแฟนคนละครึ่งเนี่ย ความเผ็ดของมันประมาณไหนนะครับก็คือว่าหลังจากที่เรากินหมดจานแล้วเนี่ยคนละครึ่งกับแฟนอ่ะ คือเหมือนอารมณ์ประมาณเรากิน ส้มตำอ่ะ แล้วไปเจอพริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกเผ็ดๆแล้วทีนี้ เรา ถ้าพริกไม่เผ็ดเนี่ยหรือเผ็ดเผ็ดอีกแบบนะเวลากินน้ำกินอะไรมันก็หายใช่ไหมครับอันนี้คือเหมือนเราจะเราจะเต้นอ่ะ คือเผ็ดติดปาก กินอะไรบ้วนปากไม่หายอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับนะครับ ถือว่าเผ็ดสุดๆเหมือนกันตัวนี้นะครับ ครับลองไปหาดูนะครับลองไปหาดูนะครับ ตัวนี้ว่าถือว่าโอเคเลยนะครับตั้งแต่กินบะหมี่มาตัวนี้ถือว่า มันจับใจคนคนชอบเผ็ดนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับลูกชายเนี่ยกินมาทุกรูปแบบแล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้อร่อยมากผมก็เลยซื้อมาเผื่อลูกชายไปประมาณ สองสามลังนะครับตัวนี้ นะครับซื้อเผื่อเลยเดี๋ยวจะส่งไปให้ลูกชายที่ต่างจังหวัดนะครับ วันนั้นส่งไปทีหนึ่งแกชอบมากนะครับเพราะแกเป็นคนชอบรสจัดนะครับ เนี่ยใครไม่เคยลองลองไปชิมดูนะครับตัวนี้เนื้อเขาออกมันๆนะครับ มันมัน พริกเขาให้มาซองเดียวแหละ พริกของเขาเหมือนเหมือนคล้ายๆพริกต้มยำแหละแต่ว่ามันเผ็ดมาก แต่ว่าในในพริกซองเดียวนะ่ะเมื่อเราผสมแล้วนะคือว่ารสชาติมันจะกลมกล่อม อร่อยนะครับไม่ไม่เค็มนะครับไม่หวานพอดีพอดีนะครับแต่ว่าเรื่องความเผ็ดเนี่ยติดปากแน่นอนตัวนี้นะครับ นะครับรับรองว่าเจียวนะครับตัวนี้โอเคนะครับใครไม่เคยลองลองหามาดูแล้วกันตัวนี้นะครับ โชสเปปเปอร์นะครับ รสพริกชนิดเผ็ดมากนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับลองไปหาดูแล้วกันครับ